ตอนแรกก็ นึกว่า เพื่อน จะทิ้งกันซะแล้ว นึกว่าลืมกันไปแล้ว ไม่ห่วงหาอาทรกันแล้วนึกว่าจะทิ้งกันซะแล้ว บุกไปนำ 2-0 เลย สกอร์นำห่างก็คิดว่า คงจะ ทิ้งกันไปก่อน แต่สุดท้าย เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อน เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่ จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนกันเพื่อนกันตลอดไป คือเพื่อนกัน เอากัน ไม่ใช่นะเพื่อนกัน เขาเอากันด้วยไม่น่านะไม่น่า ที่แน่ๆ เพื่อน ไม่ทิ้งกัน ตอนแรกก็เข้าใจว่า คงจะโดนทิ้งไปแล้วแต่เดี๋ยวคืนวันจันทร์ นะอาจจะมีรายการเพื่อนไม่ทิ้งกันอีกครั้ง อาจจะมีรายการบ๊วยติดคอเพราะว่า คู่นี้เขาชอบทำอะไรเหมือนกัน นะคนหนึ่งทำแบบนี้ อีกคนหนึ่งก็ต้องทำแบบเดียวกัน ลอกกันบ้านกันอะไรแบบนี้นี่แหละ เกมล่าสุดของพลพรรคหงส์แดงช่วงหลังชักจะไม่หังการแล้วนะครับบุกไปเยือนเอลแลนโหลดของลีดส์ยูไนเต็ดทีมเจ้าบ้านเนี่ยเขากำลัง ได้ใจเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์นี่ อัดเชลซีมา3-1ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกดาวพุธเดินถอยหลังฟอร์มการเล่นนี่ กระท่อนกระแท่นทุลักทุเลไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดแต่สิ่งที่หงแดงเหนือกว่าเนี่ยคือคุณภาพของนักเตะ สูงกว่าเยอะพอสมควรนะลองเทียบกันดูได้เลยตำแหน่งต่อตำแหน่ง นะครับอีกจุดหนึ่งที่ผู้มาเยือนอย่างหงแดงได้เปรียบเนี่ยก็คือ สถิติในการเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าโอ้โหเจอกัน ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับไม่ว่าจะที่เอลแลนโรด ไม่ว่าจะที่แอนฟิลด์นะครับไม่ว่าจะเมื่อไร รายการอะไรลิเวอร์พูลนี่กินดิบนะกินดิบเป็นประจำลีดส์กำลังคึกคักกำลังได้ใจแต่ลิเวอร์พูลนะครับคุณภาพสูงกว่า เกมครึ่งแรก นะเอ้ยลืมบอกการจัดตัวของอาร์เนอร์สล็อตนี่ไม่มีโมซาลาห์ เป็นเกมที่3ติดต่อกันนะครับ ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นับตั้งแต่ดาวเตะชาวอียิปต์นะ Egyptian ผู้นี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 ไม่เคยหลุดเป็นตัวสำรอง3เกมติดต่อกันถ้าไม่ติดโทษแบนถ้าไม่บาดเจ็บยังไงก็เป็นคนที่ได้รับเลือกนะเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆอยู่แล้ว เรื่องของโมซาลาห์เดี๋ยว ผมจะพูดใน ลำดับต่อไปแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า จะยังเหลือคนมาฟังอยู่หรือเปล่าพวกพี่ๆตอนนี้ผมไม่ตามกลับมาแล้วนะครับก็เข้าใจ นะครับเอาเป็นว่าเข้าใจได้แล้วกันก็จะกลับมาก็กลับไม่กลับก็ไม่ว่ากันขอแค่อย่าลืมกันเท่านั้นพอนะอย่าลืมกันตอนนี้ทิ้งกันไปก่อนไม่เป็นไรนะกลับมาที่เกมอีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับด้วยคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าแม้ฟอร์มการเล่นจะไม่ค่อยจะ ใช้ลายสักเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะครองบอลบุกนะครับใส่เจ้าบ้านได้มากกว่าหาโอกาสทำประตูได้มากกว่าเพียงแต่ว่าจังหวะเข้าทำนะจังหวะเข้าทำเนี่ยมันก็ยังติดติดขัดขัดการต่อบอลมันก็ไม่ได้ว่ารวดเร็วปรูดปราดอะไรนะครับมันก็เหมือนเล่นด้วยความรัดกุมเล่นด้วยความแน่นอนไปก่อนตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตเขากำลังสับสนอยู่จะกลับตัวก็ไม่ได้จะไปต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรแบบนั้นนะมันก็เลยดูแบบเป็นเกมที่มันดูเอื่อยๆอึดๆอัดๆจบครึ่งแรก 0-0 แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยชัดแล้วว่าครองบอลทำเกมรุกได้มากกว่าเพียงแต่ว่าจังหวะเข้าทำจังหวะจบเนี่ยนะครับมันยังไม่เด็ดขาดสักเท่าไหร่จังหวะเข้าทำมันไม่มีประสิทธิภาพมากนักไม่เหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วพอมาครึ่งหลังครับจากเสมอกันอยู่0-0เปิดเกมครึ่งหลังมานกกระจอกไม่ทันกินน้ำเลยเจ้าบ้านไปแถมให้เขาซะอย่างนั้นเขาเรียกว่าลดแลกแจกแถมเลยเพราะว่าไม่ได้แถมแค่ประตูเดียวแม่งแถม2ประตูเลยเนี่ยแหละที่บอกว่าลดแลกแจกแถมใจดีเหลือเกิน นะครับประตูแรกนี่เล่นแบบโอ้โห เสี่ยงเกินนะครับโดนบีบอยู่ไปจ่ายบอลเข้ากลางและจ่ายน้ำหนักขาดจ่ายน้ำหนักแบบไม่ดีก็เรียบร้อยถูกอูโกเอกิติเก้หรือที่เด็กหงเรียกสั้นๆว่าเอกิเนี่ย ฉกไปยิง ประตูที่2ก็เช่นกันนะครับประตูแรกที่ฝั่งขวาประตูที่2ที่ฝั่งซ้าย นะโดนแย่งจากตีนเลย คอนเนอร์แบรดลีย์แย่งแล้วก็ไปเปิดให้เอกิคนเดิมกระทุ้งประตูที่2ผ่านไปไม่กี่นาทีของครึ่งหลังหงแดงนำห่าง 2-0 ผมนอนดูอยู่ผมคิดในใจเอาละสบายใจได้ละผู้วิพรียินดีด้วยนะครับแล้วก็แอบดีใจนิดๆเสียใจหน่อยๆนะดีใจนิดๆคือเฮ้ยผู้วิพรีก็จะได้กลับมาเริงร่ากระดีกระดาเหมือนเดิมสักทีนึงนะแต่ที่เสียใจนิดๆคือโอ้โหลีดมึงแม่งนะพลาดง่ายเหลือเกินนะพลาดง่ายเกินแต่อยู่ดีๆพวกพี่ๆก็ไปทำให้มันมีปัญหาขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ มันเป็นปัญหาแบบ ปัญหาเดิมๆปัญหาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็คนที่พลาดก็เจ้าเก่ามิใช่ใครที่ไหนฮะอิบราฮิมาโกนาเต้ฤดูกาลนี้พลาดแทบทุกนัดวันไหนไม่พลาดวันนั้นลิเวอร์พูลจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีแต่วันไหนที่พลาดก็อย่างที่เห็นนี่แหละคือจังหวะนั้นนะครับเอาตรงๆนะผมมองว่านักเตะของลีดส์ที่หลุดเข้าไปถึงเส้นหลังด้านซ้ายนะเปิดมาแทบจะไม่มีลุ้นแทบจะไม่มีโอกาสได้เปิดด้วยซ้ำจังหวะพุ่งสไลด์ตัวเสียบสกัดของโกนาเต้เนี่ยก็เจตนาเล่นบอลเจตนาแบบเสียบไปที่บอลขวางบอล นะขวางวิถีการเปิดไม่ให้เขาเปิดเข้ามาได้ปรากฏว่ามันเหมือนกับไปติดนิสัยอะติดนิสัยกองหลังก็ประมาณว่ากูขอนิดนึงกูขอยกเท้ามาเกี่ยวมึงนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแบบกูขอแถมอะนะแถมกูขอแถมนิดๆหน่อยๆโอ้โหกลายเป็นไม่โดนบอลยกสูงขึ้นมาไปขัดขาไปขัดดักแข้งคู่แข่งเขาแบบเต็มๆดูจาก VR ผมใส่หัวเลยผมบอกโอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยนะฮะอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะฮะไปจุดประกายให้เขาไปกระชากเขากลับมาจากป่าช้าโดนตีไข่แตกพอโดนตีไข่แตกปุ๊บโอ้โหทีนี้โมเมนตัมมันเหวี่ยงดิลีดแม่งได้ใจดิลีดแม่งแบบเอาเว้ยกูมาแล้วเว้ยได้ประตูตีไข่แตกไม่นานอีกไม่กี่นาทีตีเสมอได้แล้วดูจังหวะตีเสมอนะขอโทษนะทุกท่านผู้เล่นของหงแดงยืนดูเขาทำชิ่งกันเพลิดเพลินเลยนะยืนดูยืนแบบไม่เข้าบอลน่ะเคอร์ติสโจนและแอนกราเฟนแบก2เซนเตอร์แบ็กทั้งโกนาเต้ทั้งฟันได กว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วความรู้สึกช้าคือเหมือนแบบพอเสียประตูแรกแล้วกูมึนมึนเลยมึนแบบเบลอมึนโอ้ยแม่งโดนอีกแล้วนะเรียบร้อยโดนตีเสมอเป็น 2-2 พอโดนตีเสมอเนี่ยมันเหมือนแบบมันถูกไม้ตีคือแม่งตื่นจากภวังค์อ้าวไอ้สัตว์นำ 2-0 อยู่ดีๆแม่งมาตีเสมอซะงั้น ก็เลยเร่งเครื่องขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเน้นเกมรุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งทำได้นะครับพอเร่งก็ทำได้นำอีกครั้งเป็น3-2เรากำลังจะแสดงความยินดีอยู่แล้วนะกำลังจะตัดพอแล้วโอ้โหเพื่อนแม่งทิ้งกันซะอย่างนั้นปรากฏว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บลิเวอร์พูลเสียประตูนะครับจากลูก set piece ก็คือลูกเตะมุมซึ่งฤดูกาลนี้เสียประตูจากลูก set piece เนี่ย เยอะแยะมากมายทั้งฟรีคิกทั้งเตะมุมทั้งทุ่มไกล พูดง่ายๆว่ามีปัญหาในการป้องกันลูกกลางอากาศอย่างรุนแรงเพราะว่าคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยฟอร์มตกอย่างจงหนักเกมรับคือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตต้องแก้ไขให้ได้อันดับแรกเลยคือลิเวอร์พูลเสียประตูง่ายเสียประตูดื้อๆและอย่างที่บอกชอบเสียก่อนเป็นประจำคิดเอาฤดูกาลนี้15 นัดในพรีเมียร์ลีกโดนไปแล้ว24 ประตูทุกรายการเนี่ย38 ประตูนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยโดนนัดละประตูกว่าๆซึ่ง เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขายังมีเกมรับที่เหนียวแน่นแข็งแกร่งอยู่เลย พอมาฤดูกาลนี้กลายเป็นอย่างนี้ซะอย่างนั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่หรือเปล่า เพื่อน จะทิ้งเพื่อนหรือเปล่านะครับคอยดูกันคืนวันจันทร์นี้ครับ